สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะมาดูเลยข้อ 1 ข้อ 1 เขาให้รูปมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปที่มีด้านตรงข้ามเท่ากันนะคะ มาดู หาความยาวรอบรูปเนี่ยจะมีอยู่2วิธีดูวิธีที่1นะคะ วิธีที่1คือจะเอามาบวกกัน จะเอาด้านทุกด้านมาบวกกันนะคะดูด้านแรกเอา 3.4 3.4 บวก ด้านตรงข้ามมีสัญลักษณ์เหมือนกัน มีขนาดเท่ากัน บวก 3.4 มาดูอีกด้านตรงนี้นะคะ ด้านข้างบน 6.5 บวก 6.5 ด้านตรงข้ามมีสัญลักษณ์ 1 2 ขีดเหมือนกัน ก็มีขนาดเท่ากันก็จะเป็น 6.5 เอาทั้ง 4 ด้านบวกกันได้ 19.8 มีหน่วยเป็นเซนติเมตร ตรงนี้เราไม่ต้องดูนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างใน เราดูแค่ด้านข้างนอก ต่อไปวิธีที่2วิธีที่2เอาด้านแรกนะคะ วิธีที่2วิธีที่2ดูด้านนี้ก่อนนะคะ 6.5 6.5 เท่ากัน2ด้านใช่ไหมคะ ก็คูณ2บวกด้วย 3.4 ก็เท่ากัน2ด้านก็คูณ2เอาคูณกัน 6.5 คูณ 2 ได้ 13 บวก 3.4 คูณ 2 ได้ 6.8 เอา 13 บวก 6.8 ได้เท่ากับ 19.8 มีหน่วยเป็นเซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปดูข้อ 2 ข้อ 2 เขาให้รูปสี่เหลี่ยมด้านเท่ามา ก็คือมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มาดูทำได้2วิธีเหมือนกันดูวิธีที่1วิธีที่1เอาด้านทุกด้านมาบวกกันด้านนี้คือ4 4 บวก ด้านนี้ก็1ขีดเหมือนกัน มีขนาดเท่ากัน บวก4ด้านนี้ก็1ขีด มีขนาดเท่ากัน บวก4นี่ก็มีขนาดเท่ากัน ก็บวกอีก4มีทั้งหมด4ด้าน เอา4บวก4บวก4บวก4ได้เท่ากับ16มีหน่วยเป็น เมตร วิธีที่2 วิธีที่2เขากำหนดมาให้คือ เขากำหนดหนึ่งด้านมาให้คือ4แต่เราเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์1ขีดเหมือนกันหมดเลยก็แปลว่าทุกด้านยาวเท่ากันเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมมี4ด้านเท่ากันก็คือคูณ4ก็จะได้เท่ากับ16เมตร คำตอบวิธีที่1และวิธีที่2ต้องเท่ากันนะคะต่อไปข้อ3ข้อ3เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะมาดูก็มีอยู่2วิธีหาความยาวรอบรูปก็2วิธีเหมือนกัน ดูวิธีที่1ดูด้าน 1.4 ด้าน 1.4 วิธีที่1คือเอามาบวกกัน ทั้งหมดเลยนะคะ มี1ขีดตัวนี้ก็1ขีดก็บวก 1.4 มาดู2ขีด บวก 3.6 ด้านนี้2ขีดก็เป็นก็ 3.6 เหมือนกัน4ด้านบวกกัน ได้ 10 นะคะมีหน่วยเป็น เซนติเมตร ต่อไปวิธีที่2วิธีที่2มีด้าน 1.4 2 ด้านนะคะเท่ากัน2ด้านก็คูณ2บวกกับ ด้าน 3.6 เท่ากัน2ด้านก็คูณ2 1.4 คูณ2ได้ 2.8 เท่ากับ 2.8 2.8 บวก 3.6 คูณกันได้ 7.2 เอาบวกกันได้เท่ากับ 10 มีหน่วยเป็น เซนติเมตร มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้ แล้วก็ทำวิธีที่2เลยแล้วกันเพราะว่าถ้าเราเอามาบวกกันอ่ะมันบวกเยอะเพราะมันเป็น รูป10เหลี่ยมเราก็ต้องเอา 12.5 มาบวกกัน10ครั้งเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา 12.5 คูณ 10 เลยก็จะได้เท่ากับ 125 มีหน่วยเป็นเซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ การหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ก็ไม่ยากนะ หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ